มาดูตรงท่อนโซโล่เพลงนี้กันครับ เพลงนี้ก็ มีการดันสายค่อนข้างเยอะ เพลงนี้อยู่ใน key E เห็นครับ เริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่สิบสองนะ hammer on มาสิบสี่ ดันก็มาลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง มาดันสายสองที่สิบห้า และคลายลงมา อ่า แล้วก็มาช่องที่สิบสองของสายสอง hammer on มาสิบสี่ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ดันสายสองช่องที่สิบห้า คลายลงมา ถอยมาช่องที่สิบสอง สิบสี่ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม ลงมาสายสองที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาช่องที่สิบสาม ถอยมาช่องที่เก้า hammer on มาช่องที่สิบเอ็ด ยกกลางขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบเอ็ด ลักษณะนี้นะ ต่อไปชุดที่สอง ชุดที่สองจะดีดสายหนึ่งสายสองคู่กัน แล้วก็ hammer on มาช่องสิบสี่เหมือนเดิมลงมาสายหนึ่งช่องสิบสอง ดันสายสองที่สิบห้า อีกหนึ่งครั้ง hammer on สิบสี่ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ดันสายสองที่สิบห้า แล้วก็มา pull off สิบสอง มาดันสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ แล้วก็ดันอีกหนึ่งครั้ง คลายลงมาสิบสอง สิบสี่ แล้วลงมาถอยลงมาสิบสอง สองครั้ง สิบสี่ ขึ้นมาใส่สองที่สิบสี่ ดัน ดันเสียงครึ่งนะ อ่าสายนี้ตึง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  แล้วก็มาต่อ นิ้วกลางมาสายสองช่องที่ยี่สิบเอ็ด ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ดันสายหนึ่งช่องที่ยี่สิบสองสุดท้ายเลย แล้วก็นิ้วกลางมา ช่องที่ยี่สิบเอ็ดคลายลงมา สิบเก้า ขึ้นมาใส่สองช่องที่ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดดัน สายหนึ่งช่องที่ยี่สิบสองสองครั้ง แล้วก็ถอยมาช่องยี่สิบเอ็ด pull off มาสิบเก้า ถอยมาช่องที่สิบหก สิบหกแล้วเดินหน้ามาช่องที่ อ่ายี่สิบเอ็ด แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสี่ ขึ้นมาใส่สองช่องที่สิบเจ็ด สิบสี่ แล้วมาดันใส่สองช่องที่ สิบเก้า คลายลงมา สิบเก้า สิบเจ็ด นี่สิบเจ็ดขึ้นมาใส่สามช่องที่สิบแปด ลงมาใส่สองช่องที่สิบเจ็ดครั้งหนึ่ง แล้วมาดันใส่สองช่องที่สิบเก้า สองครั้ง อ่าตอนนี้มาเพิ่มนิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่สิบหกนะครับ สองครั้ง นะลงมาดีดสายหนึ่งช่องที่สิบหกแล้วมาดันสายสองช่องที่สิบเก้า แล้วก็มาดันครั้งที่สามครั้งสุดท้าย แล้วก็ pull off มาสิบเจ็ด สิบแปดสายสามลงมาสายสองช่องที่ เจ็ด จากนั้นจะเป็นอ่าไล่เป็น E blue scale ครับสายสองช่องที่สิบห้า นิ้วนางมาดันสายสองช่องที่สิบห้า นิ้วชี้ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง สิบห้าสายสอง สิบสองสายสอง สิบห้า สิบสอง สิบสี่สายสาม สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ ลงมาสายสามช่องที่สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สายสองช่องที่สิบสอง สิบห้า สายหนึ่งก็สิบสอง สิบห้า มาดันสายสองเออดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด ลงมา pull off สิบห้า แล้วก็มาดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดครั้ง นี่ตรงนี้ดันขึ้นไปก่อน สิบห้าดันไปสายหนึ่งสิบสอง สิบห้า สิบสอง ดันสายสามลงสิบสี่ คลายลงมา pull off สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ลงที่สิบสี่ ลงมาสายสามที่สิบสอง สิบสี่ สิบห้า ลงมาสายสองลงที่สิบสอง สิบห้าสายหนึ่ง สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด ดัน คลายลงมาก็มาสิบห้า แล้วมาดันสายหนึ่งที่สิบเจ็ดอีกครั้ง หมดแล้ว โอเคนะครับ